พี่น้องคะ ยายขอบอกนะคะ คนที่อยู่ยุโรปหรือว่าคนอยู่นอร์เวย์น่ะ ถ้าจะไปเก็บหอยแมลงภู่มากินอย่างเงี้ย ถ้าใครที่ไม่รู้นะคะ ให้แฟนเช็คให้นะ เพราะว่า มันไม่ได้กินได้ทุกที่นะ บางที่มันจะเป็น เขตสีแดงนะคะ มันจะเป็นพิษนะคะ สำหรับคนที่อยู่นอร์เวย์เนาะ มันจะมีแอป เขาจะมีแอปบอกค่ะ อย่างออสโลก็เป็นบางที่ก็กินไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นพิษเนาะ เขาจะมีบอกเลย อันตรายนะคะ ถ้าไม่อันตรายคือ ทางการเขา ถ้าไม่อันตรายทางรัฐบาลเขาจะไม่มาขึ้นบอกอย่างนี้นะคะ ระวังเด้อ ใครจะกินต้องดูนะคะ เขาจะมีบอกค่ะ ถ้าใครไม่รู้ก็ให้แฟนเช็คให้เด้อ สำหรับคนนอร์เวย์นะคะ เมืองยายนี่กินได้ไม่ยายไปเก็บ บางเขตมันขึ้นเป็นตัวแดงเลยนะ ก็เป็นรูปหอยรูปตัวแดง แต่ตรงที่ยายอยู่มันเป็นสีเขียว ก็คือกินได้นะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายก็สิได้เวลากินหอยนางรมยายแล้วเด้พี่น้องค่ะ เบิ่ง ตัวใหญ่ๆอวบๆเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็หอยแมงภู่นะคะ หอยแมงภู่ยายเก็บมาเอง เสียงดังหน่อยนะ ยายเอาถ้วยมาลอง <laughs> หอมเจียว พริกเผานะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะพี่น้องค่ะ ขออันนี้เลยนะ หอยนางรมเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายขอขวดมันหน่อย ขวดนะ พี่น้องยายแกะเพิ่นแล้ว ยายเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ มันก็สิเป็นแห้งๆ นิดจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็หอม เดี๋ยวนางเอกมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็บรานางเอกมาแล้วพี่น้องค่ะ นี่ หอม อันน้ำมันพริกเผาค่ะพี่น้อง จัดเข้าไป น้ำลายยายแตก ใส่ละพี่น้องค่ะ โปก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 ค่ะพี่น้อง ว้าย หอยบ่ทันตาย สิได้กินบ่ พี่น้อง หวานอร่อยอย่าบอกใคร พี่น้องคะหนู พี่น้องค่ะ เก็บเองกินเอง เดี๋ยวเด้อ ยายสิเอาหน่วยใหญ่ๆ ให้พี่น้องเบิ่ง ยายสิจัดเต็มเด้อพี่น้อง ยายจะจัดเต็มนะคะคำนี้ เดี๋ยว ใส่พริกเผา โอ้ยพริกเผายายเอาออกมาจากกัน เอามือขวดลง ยายออกมาจากตู้เย็นไง มันก็ยังแข็งอันนี้อยู่ ใส่อัน โอ้ยกันได้ยอดกฐินเนาะพี่น้องเนาะ ใส่นี่ลงไป ยายว่ายายสิเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปนำพี่น้อง เบิ่ง จัดเลยนะคะ พี่น้อง พี่น้องค่ะ มันออกแล้วบ่ เด้อ ก็กินจังใดล่ะพี่น้อง บ่ได้ เอาช้อนตักเอาดีกว่า หลุดอีก ผักเธอเนี่ย หวานพี่น้องหวานแซ่บ ย่าเริ่มบีบหน้าให้ค่ะ คักขนาด อันนี้ก็ ผลงานบักหอยพี่น้อง เอาหน่วยใหญ่ๆให้พี่น้องเบิ่งอีกหน่วยก่อน ปาด เบิ่งพี่น้องค่ะ ยายสิวางมันลงนี่ก่อน ยายสิจัดเต็มๆเบิ่งก่อนนะ เอาพริกเผาลงไป เสียงยายคอยบ่พี่น้อง กระเทียมเจียวพี่น้อง น้ำมัน น้ำจิ้มซีฟู้ด ลงไปอีก โอ้ย บักนาวอีกพี่น้อง เอามันสะเดิดไปโหลดเบิ่งกันนะ มันคือหากินยากแท้ มันคือแพงแท้เบิ่ง ยายสิเอาเข้าจั่งใดบาด ทางนี้ก็เข้าบ่ได้ มันสิบาดปากพี่น้อง เด้อ <coughs> ขออภัยพี่น้อง มันกระเจี๊ยบใส่ลงไป เก็บเองกินเอง ใส่หน่วยใหญ่ๆอีก ยายสิกินให้มันเบิดเบิ่งพี่น้อง จะเฮ็ดให้ข่อยบาดเจ็บ มันทำให้ยายเจ็บมือยายก็ต้องกินเลย จัดไปเลยนะคะ จิ้มซีฟู้ด ยั่วๆจ้ายั่วๆจ้า นี่ คันใดเม็ดกระถินเนาะพี่น้องเนาะเอ้ยอยู่เลย เอาตัดบ่ออกเบิด ผักหอมเปรย์ เอากินไปทั่วก็ยังหอม ยายแกะมันแล้วยายก็ล้างน้ำได้พี่น้อง แต่ไม่รู้ว่าจริงๆนะเขาล้างหรือเปล่านะ <laughs> อีกจะค่ำเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง ไปกินอยู่ร้านมันคือแพงแต่ไปเก็บมากินเองเบิ่งกันนะหูมองแล้วเนาะ ไป จัดไป จิ้มลงไปพี่น้อง บีบบักนาวลงไปอีก แต่ยายไม่เข้าใจว่าทำไมหอยนางรมต้องกินกับ ยอดกระถินเนาะ เดี๋ยวยายต้องไปเช็คดูแล้ว มันใหญ่โพด ยอดปกๆแล้ว กัด น้ำ อยากกินให้หมดเลยแล้วกัน ยาวกับยาวเนาะพี่น้องเนาะ วิดีโอกัน รบกวนเบิ้งให้ยายมันจบในเด้อพี่น้องเด้ออันใด <laughs> ก้อนหินเราออกบ่ได้ ดูให้ยายให้จบนะคะดูให้จบนะพี่น้องค่ะ พี่น้องอยากเบิ่งอีหยังก็บอกยาย ยายสิไปถ่ายมาให้เบิ่ง ยายก็ไม่รู้ว่าจะไปถ่ายอะไรมาให้เพื่อนๆดู แต่ก็ ให้เพื่อนๆแนะนำยายมาเด้อ เดี๋ยวยายสิไปถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่ง ถ่ายมาให้เบิ่งแล้วก็เบิ่งให้มันจบเด้อพี่น้อง นี่ ยั่วๆไหมคะ ยั่วๆไหมคะ โอ้ย ย่อยโปกจักสิย่อยลงไปหยัง เข้ามา แต่ว่ายายเอาผักออกก่อน มันกินยาก นี่นะคะ นี่เหรอ เผ็ด 13 นาทีแล้วนะคะ ขอเปลือกตัวนี้มาลอง เว้ย <laughs> หอยหวานตาย สองตัวยายสินำคำเดียวเลย คำสุดท้าย คำสุดท้ายจัดเต็มเนาะพี่น้องเนาะ บีบมะนาวลงไปก่อน หอยแมงภู่เป็นหมันเลยบัดนี้ เอาไว้ซะก่อน มื้อใดล่ะสิได้ไปเก็บอีก เบิ่งอากาศมื้อนี้ มื้อวานนี่ ไปฝนสิตก มื้อนี้พัด ใส่ลงไป คำสุดท้ายแล้วนะ ยายสิเอาทางใด ยายเอาทางไหนเข้าเพื่อนๆ <laughs> มันก็ใหญ่แต่ พี่น้อง สองหน่วยเนาะ ดูดเข้าไปเลยนะ เบิดเกลี้ยงตับพี่น้อง โรเบีย มื้อหน้าสิไปหม่องใหม่ ตัวใหญ่ๆ ไปมื้อนี้ย้านแต่จะบ่ได้หน่วยน้อย ยายก็เก็บมา เลียปากแล้วบัด โอเคนะคะ เดี๋ยวยายก็จะไปโซยหอยแมลงภู่ต่อ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจยายนะคะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย